สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ เอฟ ซี ไทยอุดรบอกว่ามีพายุเข้านะคะที่บ้านเราอีกแล้ว ตอนนี้กำลัง ก่อตัวก่อตัวก่อตัวเออตกไปเลยตอนเนี้ยเออโอ้ต้นไม้เราก็จะแย่เหมือนกันนะต้นเนี้ยพี่ๆ เหลืองเลยล่ะเหลืองเออเฮ้อเลย น้ำไม่ถึงหรือยังไง นะฝนตกโอ้ยน่าสงสาร เอาละ เราจะ ให้มันร่วงไปใบ เอาละเราจะไปหาคนพยากรณ์อากาศ เออใครที่ไม่เคยเห็นร้านอีเป็ดนะ หนูจะให้ดูทีละมุมนะพี่ๆ อันนี้คืออ่ะ นี่ ซุ้มนะแรกนะของร้านอีเป็ดเดี๋ยวหน่อยมีข้าวก็จะสวยแต่ตอนนี้มีฝนไทยอุดรเริ่มไล่เก็บเป นะ ไทยอุดรเริ่มไล่เก็บเป พี่นัทเหรอทำอะไรเหรอเดินดูคลิป นะขณะนี้พยากรณ์อากาศฝนกำลังจะตกเฮ้ย ดอกไม้ก็กำลังจะออกเมื่อวานนี้เรารดต้นไม้เออไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อเช้านี้นะรดต้นไม้ก็ไปชุ่มฉ่ำแล้ว ไม่เป็นไรให้มันฉ่ำไปอีกนะเอา แหน่ เกิดจากตรงนี้อ่ะไหนลงไปอยู่ในนั้นมึงที่ โอเค อยู่ในบ่อ ไป เฮ้ย เราดอนก็เก็บต้นไม้นู่นนี่นั่นของนาง อะไรที่มันจะร่วงก็เก็บ เฮ้ยหนูนี่ ถูกใจกับดอกกล้วยไม้จริงๆ เอฟ ซี เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปไปก่อนเด้อถ่ายรูปไปทำหน้าปก เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อ อืม ถ่ายรูปไว้ทำหน้าปก นี่ โอเคได้แล้วบ้าอยู่คนเดียวเนาะ <laughs> มีอะไรเลยนะอะไรโมจิ ดอกกล้วยไม้เห็นไหมมันสวย มันสวยนะเนี่ยเห็นนะเออ สวยจะตายมันฟิน โอ้ มันเอาแน่ๆวันนี้ เอฟ ซี ไม่ นะไม่ใช่หลอกเด้ เอาจริงๆเด้เอาอีหลี นี่ เทวดาโอ้โห มาเป็นกำลังใจให้พายุฝนผ่านร้านอีเป็ดไปรอดปลอดภัยต้นไม้ทุกต้นนะปลอดภัยด้วยเด้อ เออ จำปีเก็บจำปีก่อน เอฟ ซี เอ้ย โมจิแม่เกือบล้ม นี่จำปี หนึ่งดอก ที่มันอยู่ต่ำ อืมหอมนะเหลืออีกดอกไอ้นี่เก็บได้ยัง อันนี้มันตุมันเป็นอย่างเงี้ย เออไอเก็บซิอยู่ข้างบนน่ะ อ่ะนักพยากรณ์อากาศคะคุณว่าฝนจะตกไหมคะ ฮะ คุณเคยเป็นนักพยากรณ์อากาศนี่ จะตกปะ ดูหน้าดูหน้าดูหน้าพพนักงานเหนื่อย <laughs> เฮ้ย ไม่น่าให้กูกินมาม่าเลย ไปแล้วเหรอหนูนั่งได้ไหม ไปด้วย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  เฮ้ย เขาไม่เล่นกับเราอ่ะเขาไปแล้วอ่ะ เออ <laughs> แล้วเนี่ยแหละนะนางก็เหนื่อยนางก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องมาคิดอะไรมาก นะ เราต้องไปสำรวจลูกนกนี่ นะ ลูกนกสิจะเป็นยังไง พายุมาอย่างนี้อ่ะ มันจะปลอดภัยไหม เอฟ ซี เราจะไปเอาลูกนก มาไว้ก่อนได้ไหม นี่ ดอกผู้ในพล โอ้ นี่เห็นไหม สวยไหมล่ะ ก่อนที่เขาจะมาบานเป็นฝอยๆอย่างนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ก่อน แต่นี่เขาเหี่ยว เพราะอะไรเออ <laughs> แมงไอ้นี่เต็มเลย เอฟ ซี ผึ้งมันตมดมเกสรเนี่ย อยู่นิ่งๆนะผึ้งนะ ผึ้งอยู่นิ่งๆนะ นี่ถ่ายรูปผึ้งก่อน โอเค เห็นไหม เฮ้ยบรรยากาศบ้านเราโอ้มะม่วงเราลูกนี้ก็ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวค่อยเก็บพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวหาเมนูก่อนอันนี้ก็เยอะแล้ว เออเมื่อเช้าเราไม่ได้ถ่ายบ้านเราเดี๋ยวเราสิไปดูลูกนก นะ ฝนตก เราจะวิ่งหนีเข้าบ้านทันไหม เอฟ ซี มันล้อมเราไม่หมดแล้ว ว้าวเป็นยังไงล่ะ อืม โอเคตกเถอะที่เนี่ยเดี๋ยวขอบอกว่าถ้ามันร้อนเนี่ยคือแดดแรงมากดูใบไม้ที่โปรดสังเกตใบไม้นะจะเป็นอย่างเงี้ย มันร้อน นะมันไหม้ นะเอาตกลงมาตกมาเยอะๆ เราไปดูน้ำข้างนอกกันด้วย เราจะวิ่งเข้าบ้านทันไหม เอฟ ซี เอ้ยหนูพา เอฟ ซี ออกมาเนี่ย จะแอบมาดูลูกนกซิลูกนกจะปลอดภัยไหมอ่ะ ลูกนกสิปลอดภัยไหมลูกเอ้ย อะโมจิ ไหนนะ ถ้าเราเอาลูกเขาไปอ่ะแม่เขาก็ แม่เขาก็จะ เอ้ย นี่เขาอยู่คนเดียวอ่ะ เป็นไงลูก ฮะฝนพายุจะมาแล้วหนูจะอยู่ได้ไหมเนี่ย ฝนเริ่มขึ้นแล้ว เอฟ ซี เอาไงกับนกดีอะ ฮะหาอะไรมาบังให้ แม่เขาไปไหนดูสิเนี่ยลมมาแล้วอะ เออ เข้าใจไหมเนี่ยลมมาแล้วลูกเอ้ย ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย โอ้ยลมก็มา มันจะเป็นยังไงล่ะมันจะร่วงไหม เอฟ ซี มันจะร่วงไหมอะ ลมเอ้ย ถ้าเราเอาเข้าไปอ่ะ แม่มันก็จะหามันใช่ไหม เอาไงดีล่ะเนี่ยลม จะยืนดูลมก่อนสิ จะหล่นไหมคงไม่หล่นแล้วนะแม่เขาทำให้แข็งแรงแล้ว อืม โอเค โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าลนสิอย่าลน มาแล้วนะมากันแล้วมาจริงๆเด้อ พี่โถพี่โถพี่โถเข้าบ้านไปเร็วๆฝนมาแล้วไปลูกไป เร็วๆฝนมาแล้วเร็วๆเข้าบ้านไม่ทัน ลูกนกปลอดภัยนะโอเคปลอดภัยนะเดี๋ยวนะเข้าบ้านก่อนเด้อ เอฟ ซี เราจะไม่ทันเขา เราจะไม่ทันแน่ๆเดี๋ยวเหมือนเมื่อวานนี่เรา ฮะ เฮ้ย เสียงอะไรดังครึ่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 ง เสียงอะไรดังครึ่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 ง เอาละ หลังคาไหนจะหลุดอีกอะ โอ้ เราจะเข้าบ้านทันไหม โอ้ โอ้ ดูต้นไม้เราสิเนี่ย เอฟ ซี ดูดูต้นไม้เรา อ่า อ่า ก็คงปลอดภัยนะ โอเคนะเข้าบ้านก่อนนะ เอฟ ซี นะ ขอบคุณนะคะสำหรับการดูคลิปให้เด้อนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าโอ้ยังไม่แปด โอ้ตายแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อบ้านใครฝนตกพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะอีเป็ดไปแล้วจ้า